และนี่คือชายที่สามารถวิ่งได้ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่รู้สึกเหนื่อย ว่ากันว่าความสามารถในระดับนี้อาจพบได้หนึ่งในหลายล้านคนจากทั่วโลก เพราะเขาคือ ดีน คาร์นาเซส ชายผู้พิชิตขีดจำกัดของร่างกายโดยไม่รู้สึกเหนื่อย ดีน คาร์นาเซส เป็นนักวิ่งอัลตรามาราธอนสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อเสียงระดับโลก ดีนไม่ได้เกิดมาพร้อมความสามารถนี้ แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในปี 1992 ตอนที่เขาอายุได้ 30 ปี วันนั้นเขาออกไปวิ่งตอนกลางคืนเพื่อปลดปล่อยความเครียดจากชีวิต จู่ๆเขาก็รู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อทำ และนับตั้งแต่นั้นเขาก็เริ่มออกวิ่งแบบไม่มีใครหยุดเขาได้ ที่น่าทึ่งคือ เขาไม่ได้วิ่งแค่มาราธอนธรรมดานะครับ แต่เขาเคยทำสิ่งที่เราอาจต้องฟังซ้ำถึง 3 รอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้หูฝาด 1. วิ่ง 50 มาราธอนใน 50 วัน แค่คิดก็หอบแล้วใช่ไหมครับ 2. วิ่งระยะทาง 560 กิโลเมตร โดยไม่หยุดนอนถึง 3 วัน 3 คืน และ 3. วิ่งในสภาพแวดล้อมสุดโหดอย่างขั้วโลกใต้ นี่แหละคือสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ ราวกับว่าเขามีร่างกายเหนือมนุษย์ แต่คำถามคือเขาทำแบบนั้นได้ยังไง นั่นคือความลับร่างกายของขาที่เหมือนกงระบบ สิ่งที่ทำให้ดีนไม่เหมือนใครคือเขามีความสามารถที่เรียกว่า lactate threshold ที่สูงมาก ซึ่งเป็นการที่ร่างกายสามารถกำจัดกรดแลคติกได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรดแลคติกคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยและล้าเมื่อออกกำลังกายหนักๆ พูดง่ายๆก็คือ เวลาคุณวิ่งร่างกายคุณจะสะสมกรดแลคติกมากขึ้น จนเริ่มปวดขาและเมื่อยล้า แต่สำหรับดีนกรดแลคติกเหล่านั้นถูกขจัดออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนร่างกายเขาบอกว่ากรดแลคติกคืออะไร ไม่เคยรู้จัก ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณมีความสามารถแบบดีนคุณจะใช้ทำอะไร